สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัส สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันพฤหัสในสัปดาห์ที่สาม เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านะครับ วันนี้ เป็นบทอ่านจากสภาสังฆนาวาติกันที่สองธรรมนูญ ด้านพระธรรมเรื่องการไขแสดงของพระเป็นเจ้าหัวข้อบอกพระคริสต์เจ้าทรงนำการไขแสดงทั้งหมดไปสู่ความสำเร็จสมบูรณ์เมื่อถึงเวลาอันสมควรพระองค์ทรงเรียกอับราฮัมเพื่อให้ท่านเป็นชนชาติใหญ่ภายหลังสมัยบรรดาอัยกาพระองค์ทรงสั่งสอนประชากรของพระองค์โดยทางโมเสสและประกาศกได้รับรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้าผู้ทรงชีวิตพระเจ้าแท้แต่องค์เดียวพระบิดาผู้ทรงพระญาณสอดส่องและผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรมและทรงให้พวกเขารอคอยพระผู้ไถ่ที่ทรงสัญญาจะส่งมาดังนั้นตลอดเวลาหลายศตวรรษ พระเป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้ทรงชีวิต พระเจ้าแท้แต่องค์เดียวพระบิดาผู้ทรงพระญาณสอดส่อง และผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรมและทรงให้พวกเขารอคอยพระผู้ไถ่ที่ทรงสัญญาจะส่งมาดังนั้นตลอดเวลาหลายศตวรรษเป็นพระเป็นเจ้าทรงเตรียมทางสำหรับข่าวดีหลังจากที่พระเป็นเจ้าตรัสหลายครั้งหลายวิธีต่างๆกันทางบรรดาประกาศกในวาระสุดท้ายนี้พระองค์ได้ตรัสแก่เราโดยทางพระบุตรพระองค์ได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์คือพระวจนะ ผู้ทรงส่องสว่างมวลมนุษย์ จะได้ประทับอยู่ท่ามกลางมนุษย์และประกาศให้พวกเขารู้ถึงข้อเร้นลับต่างๆของพระเป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าพระวจนะทรงรับเอากายเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งพระเป็นเจ้าทรงส่งมายังมนุษย์ทั้งหลายนั้นตรัสพระวาจาของพระเป็นเจ้าและทรงกระทำให้พระภารกิจช่วยมนุษย์ให้รอดตามที่พระบิดาได้ทรงมอบหมาย ให้กระทำนั้นสำเร็จสมบูรณ์ผู้ใดเห็นพระองค์ก็เห็นพระบิดาด้วยและโดยการประทับอยู่กับมนุษย์ และการไขแสดงของพระองค์เอง พระวาจากิจการเครื่องหมายและอัศจรรย์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาศัยการสิ้นพระชนและการกลับคืนพระชนชีพในในพระสิริรุ่งโรจน์และในที่สุด โดยการส่งพระจิตแห่งความจริงมาดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงทำให้การไขแสดงของพระเป็นเจ้าบรรลุถึงความสำเร็จสมบูรณ์โดยพระองค์เองทรงเป็นพยานยืนยันถึงข่าวสารที่ว่าพระเป็นเจ้าประทับอยู่กับเราเพื่อปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากความมืดมนของบาปและความตายและยกเราขึ้นสู่ชีวิตนิรันดร สิ่งที่พระเป็นเจ้าประสิทธิ์ประสาทไว้ในพระคริสต์เจ้านั้น เนื่องจากเป็นสิ่งใหม่และเด็ดขาดและ จะไม่เคยล่วงพ้นไปเลย จะไม่มีการไขแสดงใหม่ๆที่ต้องรอคอยอีกต่อไปก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเราจะทรงปรากฏมาในพระสิริรุ่งโรจน์ครับพี่น้องก็เป็น สภาสังฆนาวาติกันก็พูดชัดเจนนะครับเรื่องการเปิดเผยการไขแสดงของพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าทรงสัญญากับมนุษย์นะเราก็พระธรรมเก่าเราก็รู้แล้วสัญญาที่จะประทานพระผู้ไถ่ลงมาช่วยเหลือมนุษย์กอบกู้มนุษย์พ้นจากบาปนั่นเองหลังจากที่มนุษย์ได้ถูกทำโทษหมายดำเอวาอะไรเราทราบแล้วนะครับแล้วพระองค์ก็ให้พันธสัญญาพันธสัญญานั้นก็คือจะมอบให้มีผู้หนึ่งมาเพื่อกอบกู้มนุษย์นั้นให้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งและในที่สุดแล้วพันธสัญญานั้นก็สำเร็จสมบูรณ์และก็เป็นจริงโดยองค์พระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าที่เสด็จมานะครับเราจะฉลองคริสต์มาสฉลองการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าก็คือฉลองการเสด็จมาของพระผู้ไถ่พระผู้ที่พระองค์ทรงสัญญาจะประทานมาและไม่ใช่คนอื่นนะเป็นพระเป็นเจ้าเอง เพราะฉะนั้นพระบิดาพระบุตรและพระจิตพระองค์เป็นหนึ่งเดียวเป็นพระเป็นเจ้าเดียวนะครับแต่ก็เมื่อพระบุตรเสด็จมาแน่นอนเราก็รู้จักพระเป็นเจ้ารู้จักพระบุตรเราก็รู้จักพระบิดานะครับแล้วก็รู้จักพระจิตเจ้าก็นำชีวิตของเราเพราะฉะนั้นในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็มีชีวิตไปเนี่ยเราก็ต้อง มั่นใจในสิ่งนี้แล้วเราก็ต้องทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงความเชื่อที่มั่นคงในองค์พระเบญเจ้านะครับแน่นอนเราเราไม่ได้ไปโต้เถียงหรือไปว่าคนนู้นเชื่อไม่เหมือนเราแล้วเขาผิดเขาอะไรเราก็คงไม่ไม่ได้ไปอย่างนั้นแต่ว่าเราก็เชื่อและเราก็ใช้คำสอนของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ลงมาไขแสดง มา เทศมาสอนมาเป็นแบบอย่างมาทำอัศจรรย์อะไรต่างๆเหล่านี้ที่เราเรียนรู้มาแล้วใน พระวาจาในคำสอนในพระวรสารก็ตามในประวัติของพระองค์เนี่ยเราก็ใช้สิ่งนี้ มาสำหรับการเจริญชีวิตของเราในแต่ละวันเป็นคนดีพร้อมที่จะรักพระเป็นเจ้ารักเพื่อนพี่น้องและทำดีกับทุกคนนะดังที่เราได้ยินได้ฟังเสมอนะไม่ไม่ การเป็นคริสตชนที่ดีนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่สลับซับซ้อนสิ่งที่สำคัญก็คือการกระทำตามพระวาจาของพระเจ้าที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงตรัสทรงสอนด้วยพระองค์เองนะอันนี้ก็สิ่งสูงสุดแล้วที่พระเป็นเจ้าเสด็จมาและสอนพวกเราด้วยตัวอย่างของพระองค์การกระทำของพระองค์และด้วยพระวาจาที่พระองค์ทรงตรัสกับประชาชนกับพวกเรานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้รับพระพรนี้และก็ได้รับพระเมตตาที่จะต้อนรับการบังเกิดมาของพระองค์ในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด